เบิ่งปลาคอใหญ่ก่อน
เอาตัวใหญ่มาข้างให้สิ
โอ้
ให้สิ
นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ฮะ
ว้าย
สดๆฮะ ปลาช่อนสดๆจากบ่อ ของคุณวรนพแก้วสาลี
บอกว่าแม่มันแค่สะอาดดี
ตัวใหญ่อยู่ในถุงว่าเดี๋ยว
โอ้
มันต้องสนแดงนั่น บอกว่าแม่มันทำสะอาดบอกแล้วมา
นี่ทีนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ยังหงมาบ่ทันจักก็มาทันจักก็ได้ตัว
ใส่เบิ่งปลาคอใหญ่
ทีนี้ตัวนี้
โอ้ปลาคอใหญ่อีหลีบัดนี้
เอ้ย
พูดมันตัวใหญ่หลาย
นี่
โอ้ อันนี้ปลาช่อนฮะ ปลาช่อนสดๆ จากบ่อของคุณวรนพแก้วสาลีปลาคอใหญ่เพิ่นว่า โอ้มันมันจักโลละบาดนี้พ่อนี่
ก็ต่ำก็สอง
เออ
โลกว่า
โอ้เอาเอาปลาคอใหญ่
ปีนี้บ่เท่าไหร่แล้วครับทางกันมันมันมันน้ำบ่รวมทุกปีนึง
โอ้อันนี้ก็ใหญ่แล้วเหรอพ่อ สองโลเพิ่นก็ตัวใหญ่เลย
มันมีแต่รุ่นนี้นะ
ใหญ่ใหญ่อะฮะ
ปีปีผ่านมาโบโตเพิ่นมาเห็นอยู่
อ่าฮะ
มันคือปลาข้อใหญ่